นี่นะคะสำหรับทรงแรกนะคะ ก็จะได้ทรงที่สองของเราก็คือทรงผม หางม้าแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบก้าวผมแบบนี้นะคะ หรือว่าเราเรียกว่าทรงแบบดังโงกนะคะ น่ารักน่ารักแบบจะเป็นแสกกลางแล้วก็เก็บผมขึ้นไปนะคะ มันจะดูมีความแบบหวานๆนิดนึงเนอะคือจะบอกว่าทรงนี้แบบน่ารักมากๆเลยนะคะ เราอาจจะหาหมวกนะคะมาใส่นะคะ เพื่อเพิ่มแบบความน่ารักไปอีกนะคะพบกันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
กับ Kewalin's Style ก๊อฟ Kewalin's Style นะคะ ช่องนี้นะคะจะเป็นช่องเกี่ยวกับสาว plus size นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกินนะคะ เรื่องเที่ยว เรื่องแฟชั่นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องช้อปปิ้งนะคะ วันนี้นะคะก๊อฟไม่ได้พาเพื่อนๆนะคะ มาช้อปปิ้งหรือว่าไม่ได้พาแบบเพื่อนๆนะคะ ไปแบบว่าเที่ยวหรือว่าจะมาแนะนำอะไรต่างๆนะคะ แต่วันนี้นะคะก๊อฟนะคะมีไอเดียนะคะนี่เลยนะคะ ผมนี่เลยเพิ่งสระเลยนะคะ วันนี้นะคะก๊อฟมีนะคะ ไอเดียในการทำผมนะคะสำหรับสาวอ้วนขี้ร้อนนะคะ มาฝากเพื่อนๆกัน เพราะว่าอย่างก๊อฟเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าแบบผมนะคะ ก็ยาวอยู่ใช่ปะแต่ว่าจริงๆแล้วนะคะก๊อฟไม่ชอบปล่อยผมเลยเพราะว่าอากาศบ้านเรานะมันร้อนนะคะ แล้วเราคนอ้วนอ่ะเหงื่อมันก็ออกเยอะ เวลาที่เราเหงื่อออกเยอะเงี้ยมันก็จะแบบติดแบบ คอติดอะไรเงี้ยมันรู้สึกแบบ รำคาญผมอะไรอย่างงี้นะคะ วันนี้ก๊อฟก็เลยแบบว่ารวบรวมนะคะ ทรงผมที่สาวอ้วนขี้ร้อนอย่างเรานะคะทำแล้วมันจะแบบ ใช้ชีวิตได้อย่างสบายๆ แล้วก็สวยด้วย แล้วก็ดูดีด้วยนะคะ มาฝากเพื่อนๆกัน แต่ว่าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Kewalin's Style นะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วย เพราะว่าก๊อฟนะคะจะมีคลิปดีๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆกันแบบตลอดตลอดไปแน่นอนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าวันนี้นะคะ ทรงผมที่ก๊อฟมานำเสนอเพื่อนๆในวันนี้นะคะ สาวอ้วนขี้ร้อนอย่างเรามีทรงไหนกันบ้างค่ะ มาก่อนเลยนะคะ เริ่มก่อนเลยนะคะ อันนี้คือเพิ่งสระผมมาเมื่อเช้านะคะ แล้วก็คือผมยังไม่ค่อยแห้งดีนะคะ เดี๋ยวเรามาเป่าผมกันก่อนดีกว่าเนอะเพราะว่า ผมมันยังไม่แห้งดีนะคะสำหรับก๊อฟเนี่ยเป็นคนผมแบบเส้นเล็กมากๆเลย เวลาที่ม้วนผมมันจะไม่ค่อยอยู่ทรงอะค่ะ แล้วก็มันจะแบบแบนเนอะตรงคือโคนมันก็จะแบนเพราะผมมันเส้นเล็ก แล้วม้วนผมอะคือเดินแบบแป๊บเดียวคือผมคลายลอนออกมาเลยอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเป่าผมก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยก๊อฟมีแบบทรงผมอะไรกันบ้างนะคะ โอเค ก็ผมก็พอหมาดๆแล้วนะคะ เดี๋ยวหวีผมแป๊บหนึ่ง สำหรับก๊อฟนะคะ เป็นผมเส้นเล็กแล้วคือมันจะพันกันง่ายมากๆเลยก๊อฟก็เลยชอบใช้หวีอย่างนี้นะคะ เป็นหวีแบบนี้ ก๊อฟเรียกมันว่าหวีเห็บหมานะคะ <laughs> เพราะว่ามันจะเป็นทรงคล้ายๆแบบกลมๆแบบนี้ ก็เลยเรียกว่าหวีเห็บหมานะคะ แต่ว่าจริงๆเขาไม่ใช่นะคะ เขาเป็นชื่อที่ดูดีนะคะ เพราะว่าผมแบบเราเส้นเล็กอะเวลาที่หวีอะค่ะ มันจะชอบแบบพันกันอะหรือไม่แบบสมมติว่าเรานอนอย่างเงี้ย ผมมันพันพันพันกันอะไรเงี้ย มันก็เป็นก้อนแล้วมันก็เป็นสังกะตังอะ แล้วหวีอย่างเงี้ยมันหวีสบายหวีแล้วมันแบบไม่เจ็บหัวค่ะ ก็เลยชอบหวีอันนี้นะคะ อย่างก๊อฟเนี่ยก๊อฟชอบเป็น แสกกลางนะคะ มันจะดูแบบยังไงอะมันรู้สึกว่าแสกกลางแล้วมันดูดีกว่าแสกข้างนะคะ แต่วันนี้คือทรงผมของเราเนี่ยมีหลากหลายแบบเลยนะคะ มากันที่ผมทรงแรกก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวก๊อฟจะมาม้วนผมนะคะ ม้วนปลายนะคะ เพราะว่าสาวอ้วนอย่างเราใช่ไหม คือปกติก๊อฟจะชอบแสกกลาง คือเวลาแสกกลางเนี่ยหน้ามันก็จะประมาณนี้ใช่ปะ แต่ว่าวันนี้นะคะสำหรับการม้วนผมลอนปลายของก๊อฟนะคะ ก๊อฟจะแสกข้างนะคะ เพราะว่าแสกข้างนะคะ มันจะทำให้หน้าเราอ่ะดูแบบดูเรียวอ่ะ หรือว่าดูแบบผมมันสามารถที่จะแบบมีความแบบเนอะ ดูแบบเป็นทรงแบบเซ็กซี่นิดนึง <laughs> แบบนี้นะคะ อ่ะ นี่เราแสกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ คือแสกผมเราอาจจะแบบแสกให้ดูไม่ค่อยตั้งใจมากก็ได้เนอะ แต่ว่าอย่างที่ก๊อฟบอกอะก๊อฟเป็นคนผมเส้นเล็กใช่ไหม แล้วเวลาแสกข้างเนี่ยมันก็จะมีความแบบเหมือนเป็นแบบโป่งๆนิดนึง มีความกระบังลมนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าก๊อฟเนี่ยต้องการที่จะแบบว่าไปออกงานหรืออะไรเงี้ย ก๊อฟก็จะฉีดสเปรย์ตรงนี้ด้วย เพราะว่ามันจะได้อยู่ทรงเนอะ มันก็จะได้มีความพองๆ ไม่งั้นถ้าพอสักพักหนึ่งผมก๊อฟจะแฟบแล้วก็แบนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาม้วนปลายกันก่อนสำหรับทรงแรกก็คือแสกข้างนะคะ ม้วนปลายนะคะ นี่ อันนี้นะคะก๊อฟใช้เป็นไดสันนะคะ ก็คือใช้มานานมากแล้ว คุ้มมากนะคะ อันนี้ ก็คือว่าอย่างผมของเราเนี่ยนะ คือเราควรอาจจะต้องเหมือน ม้วนผมนิดนึงหรืออะไรเงี้ย เพราะว่าผมก๊อฟเนี่ยนะคะ จะเป็นผมแบบบางๆแบบนี้นะคะ ก๊อฟก็เลยชอบม้วนผมนิดนึง เพราะว่าไม่งั้นมันจะฟูแบบเนี้ย และบอกเลยนะคะ ว่าก๊อฟเนี่ยเป็นคนที่จริงๆทำผมไม่ค่อยเป็นแหละ แต่ว่า วันนี้ก็ อยากมานำเสนอนะ ในส่วนของคนที่ทำผมไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าคิดว่ามันจะโอเคอยู่ นี่นะ เราได้มา2ลอนแล้วนะคะ อย่างคนอื่นเขาอาจจะมีการแบบจับช่อ คือเหมือนแบบว่าจับเป็นช่อๆ เพื่อที่จะม้วนผมได้ง่ายนะ แต่ว่าของป๊อปก็คือง่ายๆเลยใช้แบบแบ่งผมเอาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่มีการแบบพิธีรีตองอะไรมากมายนะคะ สำหรับตรงข้างหน้าเนี่ย เราไม่ต้องเอาลอนสูงมากนะ เพราะว่าถ้าลอนสูงมากมันจะแบบอยู่ประมาณนี้ มันจะทำให้เราดูแก่นะคะ ก็เลยแบบม้วนประมาณนี้เอานะคะ เดี๋ยวเรามา ม้วนอีกข้างหนึ่งกันนะคะสำหรับไดสันนะคะ เขาจะต้องเปลี่ยนหัวด้วย เพราะว่ามันคนละด้านกันนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนๆนะคะ ใช้ที่หนีบผมธรรมดานะคะ ก็ใช้ได้เลยนะคะ ตามความถนัดเลยค่ะ อย่างก๊อฟเนี่ยจะบอกเลยว่าจริงๆไม่ได้เป็นคนทำผมเก่งเลย อย่างที่บอกเป็นคนแบบทำผมแบบ งูปลาปลานะคะ อย่างตรงข้างหน้าเนี่ยอาจจะต้องแบบ หวีมันหน่อยเนาะ เพราะว่าด้วยความที่ก๊อฟเป็นผมหยักศกอะค่ะ บางทีตรงเนี้ย มันจะหยิก แต่ว่า ก๊อฟไม่ค่อยชอบหนีบผมก็เลยแบบ บางคนก็อาจจะหนีบผมตรงนี้ก่อนเนอะ แล้วก็ม้วนปลายอะไรประมาณนี้นะคะ นี่นะคะสำหรับทรงแรกนะคะ ก็จะได้เป็นแบบส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ส่วนใหญ่หรอก ปกติก็ชอบทัดหูข้างหนึ่งเพราะว่าเป็นคนขี้รำคาญนะคะ ก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะคะสำหรับทรงแรกสาวอ้วนนะคะขี้ร้อนนะคะ ก็ปัดผมแบบนี้เอาผมทัดถูข้างหนึ่งนะคะ ก็เป็นทรงที่หนึ่งนะคะ ทรงนี้นะคะ มาที่ทรงที่สองกันบ้างนะคะ แบบอาจจะแบบคิดว่า อันนี้มันยังร้อนไปใช่ป่ะ เพราะว่าคนอ้วนอย่างเรามันขี้ร้อนจริงๆ คือเหงื่อเยอะจริงๆนะคะ ทรงนี้เราอาจจะแบบว่า เอาไว้แบบว่าเวลาออกงานอะไรอย่างเงี้ย เวลาออกงานแบบที่มันเป็นแบบตามโรงแรมหรือว่าในห้องแอร์หรือว่าไปตามไปแบบเดินตามห้างอะไรแบบนี้ที่มันแบบโอเคอยู่เนอะสำหรับสาวอ้วนขี้ร้อนอย่างเรานะคะ ทัดหูแบบนี้เบาๆแล้วก็มีความสวยเซ็กซี่นิดนึงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ทรงที่2กันบ้างนะคะ ทรงที่2นี้เราจะเก็บผมไปหมดเลย เพราะว่าเรารำคาญผมใช่ปะมันร้อนนะคะ มากันที่ทรงที่2เลยนะคะ ทรงที่2นะคะก็คือทรงผมหางม้านะคะ ทรงผมหางม้าเนี่ยนะคะ ก็คือ เวลาที่เราจะทำผมหางม้านะคะก๊อฟคิดว่าโดยส่วนตัวก๊อฟคิดว่านะถ้าผมหางม้านะคะเราควรที่จะมีรอนที่แบบปลายเป็นหยิกนิดนึงรอนๆนิดนึงอะไรเงี้ยเพื่อให้มันดูมีความแบบน่ารักหรือความแบบมีความแบบมันดูไม่ธรรมดาอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าสมมติว่าเรามัดหางม้าแบบตรงๆแล้วก็ผมตรงเนี่ยมันก็จะดูธรรมดาเกินไปใช่ไหมถ้าเป็นก๊อฟเนี่ยนะคะก๊อฟชอบที่จะให้มีรอนแบบมีความหยิกนิดนึงมันจะดูมีความแบบน่ารักดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างงี้นะคะแต่ว่าถ้าใครนะคะชอบแบบผมตรงๆนะคะแบบสไตล์แบบเกล้าผมแล้วแบบสายฝออย่างเงี้ยก็แล้วแต่ความชอบกันเลยนะคะมาทำผมที่2กันดีกว่านะคะสำหรับผมหางม้านะคะบอกเลยว่าก๊อฟเป็นคนที่เกล้าผมแบบไม่เก่งเลยอะนะคะเพื่อนๆแต่ว่าวันนี้เราจะมาลองเกล้าผมดู นี่นะคะแล้วก็เกล้าผมขึ้นมาแล้วนะคะแต่ว่าก๊อฟแนะนำเลยว่าเวลาที่เกล้าผมนะคะเราต้องแบบเอาให้มันขึ้นสูงหน่อยเพราะว่าเวลาพอเรามัดยางเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะต่ำลงใช่ปะ นี่นะคะเดี๋ยวมัดผมก่อนเลย พอเรามัดเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ต้องแบบ กระจายผมมานิดนึงให้มันดูมีความแบบ ฟูๆฟ่องๆนิดนึงนะคะน่ารักน่ารักนะแบบนี้ นี่นะคะทรงที่สองของเราก็คือทรงผมหางม้าแบบนี้นะคะ จะบอกว่ามันจะดูมีความแบบคล่องตัวแล้วก็ดูแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะดูเป็นแบบสาวหวานก็ได้นะถ้าสมมติว่าเราอาจจะหาโบมาติดผมตรงนี้นะคะหรือว่าถ้าเราอยากจะเป็นสาวเปรี้ยวนะคะเราก็นี่เลยแบบนี้เลยแล้วเราก็เอาผมนะคะเอาผมเราสักอันหนึ่งนะคะสักช่อหนึ่งนะคะมาม้วนทับยางค่ะ มาม้วนทับยางแบบนี้นะคะ แต่ว่าผมก็คือเส้นบางไม่ไหวนะคะนี่นะคะ เดี๋ยวเพิ่มผมไปหน่อยละกันเพราะว่ามันบางเกินนะคะ นี่ ดูดีขึ้นมาเลยนะคะแล้วเราก็ใช้กิ๊บดำนะคะที่เรามีอยู่นะคะ เก็บผมเข้าไป นี่ค่ะ มันก็จะได้เป็นแบบ หางม้าแบบสไตล์แบบ ใส่ฝอนะคะแบบนี้ ซึ่งแบบเราได้เอาผมเนี่ยเข้าไปพัน ในหางม้าของเราแล้วนะคะมันก็จะมีความแบบตรงนี้นะก็แบบมีความน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะหรือว่าใครที่คิดว่าแบบเฮ้ยผมเนี่ยมันสั้นเกินไปนะคะเราก็สามารถหา hairpiece นะคะมาติดเพิ่มเนี่ยเพื่อเพิ่มความยาวของผมก็ได้นะคะก็จะเป็นมีความน่ารักแบบนี้เลยนะคะสำหรับทรงที่2ค่ะมากันที่ทรงต่อไปนะคะก็เราเกล้าผมขึ้นมาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาม้วนผมเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นการแบบว่า ทำมวยขึ้นไปนะคะ คือเนี่ย เราก็มัดผมขึ้นมาแบบนี้เลย แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาผมของเรานะคะ มาพัน ของก๊อฟเนี่ยเป็นคนผมบางใช่ไหมล่ะ จะต้องทำให้มันแบบ โป่งๆนิดนึงอ่ะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะดูฟีบไม่สวยอะค่ะ หรือว่าถ้าใครนะคะ อาจจะแบบหาซื้อแบบผมปลอมที่สีเดียวกับผมจริงของเราอะค่ะ เอามา เสริมก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ให้มันดู มีผมที่หนามากยิ่งขึ้นนะ แบบนี้ เราจะต้องแบบ ทำเหมือนแบบไม่ค่อยตั้งใจกับ มวยผมของเรานิดนึงนะคะ ให้มันดูธรรมชาติธรรมชาตินะคะ เพราะไม่งั้นถ้าสมมติว่าเราอะทำแบบ พันให้มันดูจริงจังทางการมันจะเหมือนเราไปรำไทยนะคะ มันก็ไม่ได้ใช่ป่ะ เราต้องแบบมีความน่ารักน่ารักนิดนึงนะ นี่นะคะ พอดูเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานิดนึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาติดกิ๊บนะคะ เพิ่ม ให้มันดู มีความ แน่นหนากว่านี้หน่อย ก็จะเป็นแบบก้าวผมแบบนี้นะคะ หรือว่าเราเรียกว่าทรงแบบดังโงกนะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นอีกลุคนึงนะคะ ที่สาวอ้วนขี้ร้อนอย่างเรานะคะ สามารถทำผมทรงนี้ได้ แล้วก็ผมทรงนี้นะคะ เราอาจจะแบบหาแบบถ้าเราไปแบบ summer หรือว่าเราจะไปแบบทะเลนะ เราใส่ชุดแบบนี้ เราอาจจะแบบเอาดอกไม้มาติดผมอะไรแบบนี้นะคะ ก็มันมีความแบบดูสดใสร่าเริงขึ้นไปอีกนะคะ ก็ทรงนี้นะคะ ทรงที่3นะคะ เรียกว่าผมดังโงกค่ะ มากันที่ผมทรงต่อไปนะคะ ที่ก๊อฟจะมาแนะนำในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าผมทรงนี้นะคะ จะเป็นทรงแบบไหนค่ะ เดี๋ยวขอแกะผมเก่าก่อนเนาะ มาที่ผมทรงต่อไปนะคะ ที่ก๊อฟจะมาให้เพื่อนๆได้ดูในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าผมทรงต่อไปนะคะก๊อฟจะทำผมทรงอะไรนะคะ ทรงนี้นะคะ เดี๋ยวก๊อฟจะแสกกลางนะคะ ก๊อฟจะแสกกลาง แบบนี้นะคะ พอแสกกลางเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะเอาผมนะคะ เราก็จะจับผมขึ้นมา ประมาณหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะม้วนผม ม้วนตรงนี้
ม้วนแบบนี้นะคะ
ก็จะม้วนแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาผมที่ม้วนแล้วนะคะ ไปด้านหลัง ไปด้านหลังนะคะ แล้วเราก็จะติดกิ๊บ
หนึ่งตัว
นะคะ ให้ดูก่อน ด้านหลังมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะติดกิ๊บด้านหลังหนึ่งตัว ค่ะ มันก็จะเป็นเหมือนแบบเก็บผมประมาณนี้นะคะ ข้างหนึ่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็คือหยิบผมนะคะ ประมาณหนึ่งเสร็จแล้วเราก็จะ ม้วนผมแบบนี้ แล้วดึงมันไปด้านหลังนะคะ ดึงไปด้านหลังแล้วก็ติดกิ๊บค่ะ มันก็จะเป็นทรงแบบนี้นะคะ เราอาจจะแบบแต่งผมนิดนึงนะคะ ก็คือว่าข้างนี้มันย้อยไปใช่ไหมอาจจะต้องติดกิ๊บมันใหม่นะคะ มันก็จะเป็นทรงผมประมาณนี้นะคะ ก็คือว่าจะเป็นแสกกลางแล้วก็เก็บผมขึ้นไปนะคะ มันจะดูมีความแบบหวานๆนิดนึงเนอะคือดูมีความ คล่องตัว เพราะว่าผมตรงนี้มันไม่ลุ่มล่ามหน้าเราใช่ปะแล้วก็จะทำให้แบบเราดูมีความแบบ ซอฟๆนะคะ ผมทรงนี้นะคะ เราสามารถจะใส่กับพวกเดรสแบบดอกไม้ เดรสสายหวาน เดรสแบบคาเฟ่ได้เลย จะบอกว่าผมตรงนี้นะคะ ไม่รุ่มร่ามนะคะ แล้วก็ผมนะคะ เวลาที่เหงื่อออกนะคะ ไม่ติดคอด้วย เพราะว่าเราได้เก็บผมขึ้นไปแล้วเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ เราอาจจะหาเป็นแบบว่ากิ๊บนะคะ แบบว่า จะบอกว่าอะไรอ่ะ มันคือที่หนีบผม กิ๊บหนีบผมนะคะ แบบ อาจจะแบบเป็นมุกก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นแบบสีทอง หรือว่าอะไรเงี้ยนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบเลย แล้วเราก็เอาผมสองข้างนะคะ ที่เราเก็บแบบนี้นะคะ ม้วนมันไปข้างหลังอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เอากิ๊บที่เรามีอยู่นะคะ ติดเข้าไปค่ะ มันก็จะดูมีความ สวยงามนะคะ แบบนี้สไตล์นี้เลยนะคะ มาที่ทรงผมทรงสุดท้ายนะคะ ในวันนี้นะคะ ที่ก๊อฟจะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ว่าสาวอ้วนขี้ร้อนอย่างเรานะคะ จะทำผมทรงอะไรดีนะคะ ทรงสุดท้ายที่ก๊อฟจะทำในวันนี้นะคะ ก็คือการเปียผมสองข้างนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเวลาที่เราแบบว่าจะไป แต่งตัวให้มันดูแบบมีความน่ารักนะคะ มีความแบบแบ๊วๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เราอาจจะ ทำผมนะคะ ให้มันเป็นแบบมัดจุกสองข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็ปลายผมแบบมีความหยิกๆน่ารักน่ารักแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็คือเป็นอีกทรงหนึ่งใช่ปะแต่วันนี้นะคะ เดี๋ยวก๊อฟจะถักเปียสองข้างนะคะ เวลาที่เราถักเปียสองข้างนะคะ เราอาจจะต้อง แสกผมก่อนนะคะ เราก็แสกผมก่อนนะคะ เป็นเหมือนผมทรงนักเรียนนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราเนี่ย คือเราก็โตแล้วใช่ปะถ้าเราแบบจะแสกผมให้มันดูแบบจริงจังทางการอะไรอย่างนี้ มันก็จะดูแบบเป็นนักเรียนเกินไปนะคะ วันนี้เราก็จะ ถักเปียแบบง่ายๆ แบบให้มันดูไม่ตั้งใจนะคะ ไม่ได้ถักนานแล้วเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวต้องลองว่ามัน เป็นยังไงนะ เราอาจจะมัดนะคะ ตรงปลายให้มันยาวหน่อยนะคะ ให้มันดูแบบ มีความน่ารักนะ หรือว่าเราอาจจะซื้อโบนะคะ มา ติดที่ปลายผมก็ได้นะคะ ก็ได้ข้างหนึ่งแล้วใช่ป่ะ มันก็จะดูเป็นการแบบ ถักเปียแบบที่ดูไม่ได้ตั้งใจมากนะคะ เดี๋ยวเรามาถักกันอีกข้างหนึ่งค่ะ สำหรับใครที่ไม่ถนัดถักเปียนะคะ เราก็ให้คนอื่นถักให้ก็ได้นะคะ แต่ อันนี้เราก็ถักแบบง่ายๆเนอะอาจจะแบบ ไม่ได้ดูแบบ จริงจังมากหรือว่าแบบเป็นเปียที่สวยงามมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเปียแบบ มีความ ง่ายๆนิดนึงแบบดูไม่ได้ตั้งใจอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราต้องดูก่อนว่า หางเปียข้างเนี้ยมันประมาณไหนนะคะ ให้มันเท่ากัน ก็นี่นะคะ ได้ทรงผมนี้มาแล้วนะคะ เป็นทรงผมนะคะ เปียสองข้างแบบนี้ น่ารักมากเลย แบลไม่ไหวเลยนะคะสำหรับทรงนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Kewalin's Style กันด้วยนะคะ จะบอกว่าทรงนี้แบบน่ารักมากๆเลยนะคะ เราอาจจะหาหมวกนะคะมาใส่นะคะ เพื่อเพิ่มแบบความน่ารักไปอีกนะคะ ลูกสาวชาวบ้านอะไรอย่างนี้นะคะ สาวชาวสวนอะไรอย่างนี้กับชุดเดรสลายสกอตก็ได้นะคะ หรือว่านะคะเราอาจจะแบบหาโบนะคะ มาติดที่ปลายเปียของเราหางเปียของเราแบบนี้ก็ได้นะคะโอ้โหน่ารักมากๆเลย หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ และพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะก๊อฟจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปช็อปที่ไหนนะคะ แนะนำอะไรนะคะ หรือว่าจะพา แต่งตัวอะไรนะคะ ยังไงฝากติดตามกันด้วยวันนี้นะคะก๊อฟต้องไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ